สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวนุกคือเก่าที่ช่องสาวนุกสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องพู้นแหละ ไปเบิ่งนาป้าเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวนุกสิไปซ่อยเพิ่นเสิร์ฟผ่อนข้าวมื้อนี้เนาะ เพราะว่าฝนตกแฮงเมื่อวานนี้พี่น้อง เพราะว่าสาวนุกบ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะ ก็สิไปซ่อยป้าซ่อยลุงพู้นแหละพี่น้อง นาใกล้กันเนาะ เพราะว่าฝนตกฮำข้าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย บักหลายๆ ไฮ่หนึ่งพี่น้อง ตาลูโตนเนาะ พายุเข้า ไปกันเลยพี่น้อง ก่อนสิไปฮอดนาป้า สาวนุกก็สิแวะเอามักสีดาก่อนพี่น้อง เพราะว่ามักสีดาดกดกพี่น้อง มักสีดาเพิ่นปลูกธรรมชาตินะเนาะพี่น้อง มักสีดาปลูกธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง แน่ๆ แซ่บได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย หน่วยน่ะอยากได้เด้ เหลืองๆ สาวนุกสิเอาเถิงอยู่บ่เนาะ หน่วยนี้ก็เหลืองพี่น้อง เอามักสีดาก่อน ก็มักสีดาบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง และสาวนุกก็สิพาลงทุ่งนาพู้นแหละเนาะบัดนี้ ไปซ่อยเหลือเขาก่อน <laughs> และทุ่งนาเพิ่นก็อยู่ลุ่มพู้นแหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวนุกก็ลงมาฮอดไฮ่นาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ผู้ข้าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ผู้สุดเหล่งเลยพี่น้อง พู้น พู้นแหละพี่น้อง ผู้ ผู้เนาะ เพราะว่าน้ำพายุเข้าเมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง สาวนุกก็สิมาปิ้นผ่อนข้าวซ่อยเพิ่นพี่น้อง มีแต่น้ำเนาะแถวนี้ ปิ้นข้าวซ่อยเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าฝนตกเนาะ ซ่อยป้าเพิ่น ป้าสาวนุกก็ยังบ่ได้ลงมาดอกพี่น้อง สาวนุกลงมาซ่อยเพิ่นเนาะ เพราะว่าสาวนุกบ่ได้เกี่ยวข้าว อันนี้แล้ว เกี่ยวข้าวยามฝนพี่น้องเอ้ย สิลำบากแน่เนาะ มาซ่อยแหน่เนาะพี่น้อง มาซ่อยสาวนุกแหน่เด้อเนาะ กบเขียดก็มี ใกล้สิแล้วเลยพี่น้อง หลายเนาะพี่น้องเอ้ย หลายไฮ่ เป็น 10 พู้นแหละพี่น้องเอ้ย กว่าสิปิ้นแล้วก็เฮิงเติบเนาะ สาวนุกก็เลยมาซ่อยเพิ่นมื้อนี้เนาะ เพราะว่าป้าสาวนุกก็คนบ่ได้หลายปานใดพี่น้อง คนหำผ่อนข้าวเพิ่น ปิ้นข้าวซ่อยแหน่เด้อพี่น้อง มาสิพา ຝົນຕົກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄັນແດດເບິດມື້ກະຊິໂອເຄຢູ່ດອກพี่น้อง คันแดดเบิดมื้อมันก็สิแห้ง ปะไว้บ่ได้เด้ ฝนยังตกหลายมื้ออยู่เด้นี่ คันข้าวเราบ่จะกาดเลย อะไรก็ได้ ตก ตั้งข่าวแล้ว เอาบ่ได้เกี่ยวแล้ว ตก หน้าใกล้บ่เชื่อ เกี่ยวจ้างคน เลยกันเลย จ้างคนเข้าที่ ฮะ นั่นแหละ โอ้ย ตากตัวไหนแห้งก็ตากขึ้นเนาะ ขนาดตากกระปุกก็ยังพอแห้งเลย สองมือ ตอนนี้กะสาวนุกกะปิ้นมาตั้งแต่พู้นแหละเนาะพี่น้อง นี่ จนมาฮอดพี้แหละพี่น้อง แถวนี้พี้แหละ พี้ พี้ ทางพี้กะเนาะ พี้ เพราะว่าลาวเกี่ยวหลายเนาะพี่น้อง ฝนมันมาตกฮำซะเนาะ มีแต่น้ำเนาะพี่น้อง เพราะว่าลาวเฮ็ดเป็นผ่อนเนาะ มันก็เลย อันนั้นก็สิเป็นป้าของสาวนุกเนาะ เพราะว่าเกี่ยวข้าวเฮ็ดเป็นผ่อน นั่นแห้งแน่พี่น้องเอ้ย ฝนตกฮำเนาะ คันเฮาบ่ปิ้นบ่แห้งเด้พี่น้อง เฮาก็ต้องปิ้นเนาะ ส่ำว่าลบมาเกี่ยวอีกรอบสองแล้วพี่น้อง <laughs> ปิ้นเนาะ เฮ็ดเป็นผ่อนพี่น้อง ยายออกจากกันนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่ามันสิบ่แห้งเนาะ คันเฮาบ่ยาย บ่แห้งเด้พี่น้อง ต้องยายออก ยายออกให้แดดถืกเนาะ มาซ่อยสาวนุกแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวนุกบ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะ อยู่นากะได้มาซ่อยป้ามื้อนี้ เห็นเพิ่นฝนฮำข้าวเพิ่นหลายเนาะพี่น้อง 10 กว่าไฮ่พู้นล่ะพี่น้อง นี่สาวนุกก็เลยมาซ่อยเพิ่นเนาะ นาสาวนุกก็ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งพู้นล่ะพี่น้อง จั่งสิได้เกี่ยวเนาะ สิมาซ่อยป้าก่อน เฮ็ดเป็นผ่อน เพราะว่า ยายออกพี่น้อง ถ้าเฮายายมันก็สิแห้งไวเนาะ เฮาบ่ยายบ่แห้งเด้อพี่น้องเอ้ย ปิ้นทางลุ่มมันขึ้นมาเนาะพี่น้อง ปิ้นทางลุ่มขึ้นมา มันแห้ง เปียกเนาะ เพราะเขาเฮ็ดเป็นผ่อนเนาะ คันคือสาวนุก สาวนุกบ่เฮ็ดเป็นผ่อนนะพี่น้อง เฮ็ดประดับเอาเนาะ มัดเป็นกำเป็นกำ อันนี้ป้าเพิ่นเฮ็ดเป็นผ่อนเนาะ ปิ้นแดดถืก แบบแถวคันกะ โอ้ หลายเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้น สุดพุ้นเลยเนาะ แต่แม่นแต่ในนี่พี่น้องเอ้ย แหมพี่น้อง เพื่อสิได้กินเนาะ เพื่อสิได้ขึ้นเล้าขึ้นเงีย มาเฮ็ดหลายขั้นตอนลำบากแน่พี่น้อง ใส่ข้าวดอ คนยังบ่เอื้อนเนาะ ข้าวดอมันก็สิคนหำแล้วพี่น้อง หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวนุกก็ปิ้นข้าวแล้วแล้วพี่น้อง หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ทั่วเบิดเนาะ แดดกำลังออกพี่น้อง พู้นฮอดเทิงพู้นเลยเนาะ โอเค บาดนี้พี่น้อง สาวนุกสิเมือเถียงพู้นแหละเนาะบาดนี้ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปปิ้นข้าวก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สาวนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแฮงเชียร์แฮงใจให้สาวนุกแหน่เด้อ ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ สาวนุกก็ขอขอบบุญขอบคุณหมู่เพื่อนเบิดสู่คู่สู่คน แล้วก็ FC เบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสาวนุกเนาะ ไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดี